สวัสดีค่ะ Khwanrapat Sirichaipong ค่ะ รักทำหมู่บ้านจัดสรรอยู่ที่จังหวัดอยุธยาแล้วก็จังหวัดอ่างทองค่ะ ชื่อหมู่บ้านฟ้าเคียงดาวค่ะนะคะ รักทำงานที่นี่ค่ะมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันนะคะ วันนี้รักอยากจะมาแนะนำโครงการบ้านฟ้าเคียงดาว สี่ เสนานะคะ ที่นี่มีไม่เยอะนะคะ เพราะว่าอยู่ในตัวเมืองค่ะ พื้นที่ว่างนั้นหาแทบไม่ได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเรามีทั้งหมด สิบเอ็ด ยูนิตด้วยกันนะคะ วันนี้รักอยากจะมาแนะนำนะคะ บ้านฟ้าเคียงดาว สี่ เสนา ซึ่งเป็นบ้านพรีเมียมค่ะนะคะ บ้านพรีเมียมของเราเป็นบ้านสองชั้นนะคะ ขนาด หกสิบเจ็ดจุดหก ตารางวาค่ะนะคะ เป็นบ้านที่ตกแต่งพร้อมเข้าอยู่นะคะ สามห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว แล้วก็จอดรถได้สองคันค่ะนะคะ บ้านหลังนี้เราตกแต่งพร้อมเข้าอยู่จริงๆนะคะ ลูกค้าที่สนใจซื้อบ้านหลังนี้นั้นสามารถหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยค่ะ ไม่ต้องคิดอะไรแล้วนะคะ เพราะว่าเราตกแต่งให้หมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงรถก็ปูกระเบื้องโรงรถให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ สวนจัดสวนให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ผ้าม่านวอลเปเปอร์ติดเรียบร้อย มีเฟอร์นิเจอร์ครบหมดค่ะนะคะ เฟอร์นิเจอร์ก็มีห้องรับแขก มีอยู่ ห้องนอนนะคะ มีตู้เตียงโต๊ะเครื่องแป้ง ที่นอนอะไรครบหมดนะคะ ไม่ไม่ต้องคิดอะไรละที่นี่นะคะ ไม่ต้องไปคิดมากคนที่ทำงานยุ่งๆ ไม่อยากจะมาตกแต่งบ้านเนี่ย มาอยู่ที่นี่ครบหมดค่ะนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เรายกพื้นขึ้น แปดสิบ เซนค่ะนะคะ สูงจากถนนเนี่ย แปดสิบ เซนด้วยกัน เพราะฉะนั้นใครที่กังวลเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วม ตัดปัญหานี้ไปได้เลยค่ะ เพราะว่าบ้านของเรายกพื้นขึ้น แปดสิบ เซน ปกติแถวนี้เนี่ย เท่าที่รักสังเกตดูน้ำก็ท่วมไม่ถึงอยู่แล้วนะคะ พอเข้ามาในบ้านนะคะ วัสดุที่ใช้นะคะ พื้นบ้านใช้กระเบื้องแกรเนโต้ค่ะนะคะ แกรเนโต้ดียังไง แกรเนโต้เป็นกระเบื้องที่ ดีกว่ากระเบื้องปูพื้นทั่วๆไปนะคะ ความแข็งแรงทนทานนั้นได้เลยค่ะนะคะ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะคะ ห้องครัวนะคะ ห้องครัวของเราก็เป็นครัวที่ขนาดนะคะ ประมาณห้าคูณสามเมตรด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นห้องครัวจะใหญ่มากคุณผู้หญิงที่ชอบทำอาหารนี้ไม่ไม่พลาดแน่ๆนะคะทำอาหารได้เลยนะคะ แล้วก็เราปูกระเบื้องให้ค่ะนะคะ ห้องครัวไม่ได้เป็น ปูนแผ่นเรียบธรรมดานะคะ เราปูกระเบื้องให้ด้วยนะคะ เป็นกระเบื้องสวยงามนะคะ ปูตั้งแต่ข้างล่างขึ้นไปนะคะ จนสุดด้านบนเลยนะคะ อยากจะให้มาชมห้องครัวที่นี่นะคะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็ใช้วัสดุของ American Standard นะคะ แล้วก็เหมือนกันค่ะ เราคัดสรรเรื่องกระเบื้องปูห้องน้ำซึ่งเรา ได้รับความสนับสนุนจากโฮมโปรนะคะ เวลาที่เราเลือกกระเบื้องแล้วโฮมโปรก็จะไปทำภาพตีบนะคะ มาเป็นภาพจำลองมาให้เราดูนะคะ ว่าเออลายนี้เป็นยังไงสวยไหม ก่อนที่เราจะมาปูกระเบื้องจริงนะคะ เพราะฉะนั้นลายกระเบื้องของเราได้รับการคัดสรรอย่างปราณีตค่ะนะคะ รายละเอียดอีกอย่างหนึ่งที่รักอยากจะบอกก็คือว่าความสูงของตัวบ้านค่ะนะคะ ตัวบ้านนั้นนอกจากว่ากว้างขวางโล่งโปร่งสบายแล้วนะคะ พื้นด้านบนเนี่ยค่ะจากข้างบนลงไปข้างล่างเนี่ยค่ะก็ประมาณสามเมตรยี่สิบด้วยกันสูงประมาณสามเมตรยี่สิบเพราะฉะนั้นเวลาเราเข้ามาอยู่ที่นี่ค่ะเราจะรู้สึกถึงความเป็นส่วนความเป็นส่วนตัวความเป็นอิสระ ไม่รู้สึกแออัดนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้เข้ามาสัมผัสดูด้วยตัวเองค่ะนะคะ ที่นี่นะคะรักคิดว่าบ้านทุกหลังเนี่ยค่ะ ต้องมีที่เก็บของนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเราใช้พื้นที่ใต้บันไดค่ะทำที่เก็บของนะคะและคิดว่าพื้นที่ใต้บันไดเนี่ยตอบโจทย์เลยค่ะนะคะ เก็บของภายในบ้านได้หมดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำไว้อย่างดีเลย แล้วก็สูงโปร่งค่ะ สามารถเข้าไปเดินได้เลยนะคะ ตรงนี้เก็บของได้หมดเลยนะคะนะคะ ตัวบันไดของเราเนี่ยก็ยังคงเอกลักษณ์ในการใช้ไม้นะคะทำบันไดค่ะนะคะ ในส่วนของระเบียงด้านหน้าก็ใช้สแตนเลสแท้ค่ะนะคะ กระจกนะคะตัวบ้านที่มีกระจกล้อมรอบเลยค่ะ บ้านเนี่ยจะได้โปร่งโล่งสบาย แล้วก็อากาศถ่ายเทสะดวก มีแสงแดดเข้านะคะ บ้านที่มีแสงแดดเข้าจะไม่มีเชื้อโรคไม่อับชื้นค่ะนะคะ นอกจากตัวบ้านที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครมีลูกที่อยู่ชั้นมัธยมนะคะ ที่นี่เดินไป สองร้อย เมตร โรงเรียนเสนาประสิทธิ์นะคะ เรามีโรงเรียนอาชีวะ แล้วก็แน่นอนว่าเรามีตั้งแต่โรงเรียนอนุบาลจนถึงป หก นะคะ มีทั้งโรงเรียนของรัฐบาล โรงเรียนเอกชนก็มีหลายแห่งด้วยกันนะคะ มีโรงพยาบาลก็เป็นโรงพยาบาลเสนาเป็นโรงพยาบาลของรัฐบาล หรือใครไม่อยากจะใช้โรงพยาบาลของรัฐบาล ก็มีโรงพยาบาลของเอกชน คือโรงพยาบาลสุภมิตรนะคะ ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรจะไปติดต่อสถานีตำรวจก็อยู่ไม่ไกลจากที่นี่นะคะ อยู่ห่างจากที่นี่ประมาณ สี่ กิโลเมตรด้วยกันนะคะ ถ้าอยากจะไปตลาดสดใกล้ๆก็มีตลาดบ้านแพนะคะ อยู่ห่างจากที่นี่ไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรนะคะ หรือว่าใกล้กว่านี้อีกก็แถวๆนี้มีร้านอาหารประมาณร้อยเมตรก็มีร้านอาหารมากมายให้เลือกกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องอาหารการกินสะดวกมากๆค่ะนะคะ ส่วนถ้าเกิดใครต้องไปธุระที่แบงก์หรือว่าอยากไปส่งของนะส่งพัสดุติดต่อกับสถานที่ราชการเนี่ยค่ะอยู่ห่างจากที่นี่ไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะมันมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายอยู่ที่นี่เลยนะคะ ไม่ต้องเอ่อกังวลในสิ่งต่างๆพวกนี้นะคะ ถ้าลูกค้าค่ะสนใจอยากได้บ้าน อยากซื้อบ้านนะคะ ไม่ต้องกังวลไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะคะ เข้ามานะคะ ไม่ว่าจะโทรสอบถาม ทางเราก็ยินดีที่จะให้ข้อมูลนะคะ โทรสอบถาม add ไลน์เข้ามาคุยในไลน์นะคะ คุยใน Messenger ก่อนนะคะ พอหลังจากนั้นนะคะ พาตัวเองเข้ามาดูบ้านก่อนนะคะ พอเข้ามาดูแล้วก็ปรึกษากับฝ่ายขายของเราได้นะคะ ฝ่ายขายของเราส่วนใหญ่นะคะ มีประสบการณ์มาไม่ต่ำกว่า ห้า ปีด้วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสามารถตอบคำถามต่างๆของท่านเบื้องต้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ บางอย่างที่ท่านไม่รู้เนี่ยเขาสามารถให้คำปรึกษาได้นะคะ เราสามารถให้ท่านเนี่ยได้คุยได้พูดคุยกับ พนักงานของแบงค์ได้ เจ้าหน้าที่ของแบงค์ได้นะคะ เขาก็จะให้ความให้คำปรึกษาได้อีกในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ กับอีกอันนึงเลยค่ะ เราสามารถเช็คเครดิตบูโรได้นะคะ เครดิตบูโรจะบอกเราว่าท่านจะสามารถกู้ได้หรือไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้ขั้นตอนต่างๆพวกนี้ท่านไม่ต้องคิดนะคะ สิ่งที่ท่านต้องคิดคือคุยกับพนักงานของเราแล้วก็มาชมบ้านก่อนนะคะ อยากจะเชิญชวนให้มาชมบ้านของเรานะคะ สรุปเลยนะคะก็คือบ้านของเราที่นี่นะคะ หกสิบเจ็ดจุดหก ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตรนะคะ สามห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว สองที่จอดรถนะคะ ตกแต่งพร้อมเข้าอยู่นะคะ ทั้งหมดเลือกสรรด้วยวัสดุอย่างดีนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ สี่ล้านเก้าแสนบาทค่ะนะคะ ท่านสามารถหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะคะ รักอยากให้ ท่านได้พิจารณาโครงการบ้านฟ้าเคียงดาวของเรานะคะในทุกๆโครงการนะคะอยากให้ท่านได้มารับชมโครงการของเราก่อนที่จะตัดสินใจซื้อบ้านนะคะทั้งที่อยุธยาและอ่างทองวันนี้ลักลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ